ของลุงพีไม่เอา
อ่ะ
เพราะว่าปีที่แล้วได้ของลุงพีทเราชอบมาก
ยุงอ่ะ
โมเดลอ่ะอาจจะดวงคู่ลุงพีทจะได้จับของที่เป็นของลุงพีก็ได้
โมเดลไม่อยากได้ของลุงพีแล้วไม่เอาไม้ตียุงแล้ว
ไม่คราวนี้ไม่ใช่ไม้ตียุงโมเดลเซอร์ไพรส์ที่สุดคือถ้าโมเดลได้ของลุงพีทนี่แหละเดี๋ยวรอดูเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ
No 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 สงสัยโมเดลจะได้ของลุงพีทเหมือนเดิมแน่เลย
ไม่เอาไม่เอา
โมเดลต้องได้ของ
พี่พีอีกแล้ว
เราดวงสมพงษ์กันเนาะ
ไม้ตียุง ไม้ตียุง
เพราะว่าปีที่แล้วได้ของลุงพีทเราชอบมาก
ยุงอ่ะ
โมเดลอาจจะดีก็ได้
เอายืนเถอะน้ำตาจะไหลแล้วอ่ะ
ปีที่แล้วก็ได้ของโมเดลครับ
ไม่โมเดลได้ของผมมาแล้วก็ร้องไห้
เอาเหรอปีนี้ร้องไห้เหรอ
ร้องไห้เลย
ยังไม่ได้แกะเลย
ลุงพีทจับ
ฮะ